สวัสดีครับ พบกับรายการดูดวงรายสัปดาห์นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2563 ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคม 2563 นะครับ ดูว่าวันทั้ง 7 วันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยเริ่มกันตั้งแต่ วัน จันทร์นะครับ การงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ถือว่าก้าวหน้าได้ดีมากพอสมควรครับ ถ้าขยันแล้วก็ลุยงานอาสาใช้การลุยงานดีๆนะครับ การงานถือว่าดีมากพอสมควรครับ ได้หนุมานก้าวหน้ามากครับ ถ้าลุยงานดีๆนะครับ โอกาสรุ่งมีสูงมากครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็ การเงินจะร้อนอกร้อนใจเรื่องการเงินมากหน่อยนะครับ แต่เป็นจะให้นะครับ ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนนะครับ ก็ได้ไพ่ใบนี้ครับพระนารายณ์นะครับ ถือว่า อยู่กันราบรื่นสบายๆดีครับ ประมาณนี้นะครับ ดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็มาต่อไปก็วันอังคารนะครับ การงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ถือว่าก้าวหน้าอย่างมั่นคงมากมากๆเลยครับ ถือว่าก้าวหน้ามั่นคงมากครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ จะ drop เยอะมากหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นใจให้ครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนนะครับ ของคนเกิดวันอังคารนะครับ ถือว่ามีเรื่องร้อนอกร้อนใจบ้างนะครับ แต่เป็นกำลังใจให้ครับ โอเค มาที่ดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะครับ ของคนเกิดวันพุธนะครับ โอเค การงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ถือว่า ทำงานได้รวดเร็วแล้วก็ถือว่าก้าวหน้าดีมากครับ การงานถือว่าไม่ว่าเริ่มต้นอะไรครับ ถือว่า ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ ได้พระเมตทรงหนูครับ มาที่การงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ถือว่ามีเรื่องอาจจะเรื่อง วุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ถ้าขยันทำมาหากินก็สามารถ อยู่ได้ครับสำหรับการเงินของคนเกิดวันพุธนะครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันพุธก็ถือว่าดีมากถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ลดทิฐินิดนึงครับ มาที่ดวงของคนเกิด วันพฤหัสมั่งนะครับ ขอจับแป๊บนึงนะครับ ขอสลับ พฤหัสใช่ไหมพ่อ พุธพฤหัสนะ โอเค การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ถือว่า ก้าวหน้าได้ราบรื่นอย่างเฮงๆเลยครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ถือว่าเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ถือว่าราบรื่นครับ ไหลมาเทมาไม่ขาดสายครับ มาจบของคนเกิดวันพฤหัสก็มาของวันศุกร์นะครับ โอเค การงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ถือว่า ได้พระศิวะครับ ถือว่าก้าวหน้าดีเยี่ยมครับ แต่ผู้ใหญ่อาจจะกดดันหน่อย นะครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ถือว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างครับ แต่ถ้าขยันทำมาหากินก็ไปรอดครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ถือว่าดีเยี่ยมครับ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ มาจบของคนเกิดวันศุกร์ก็มาวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์ขอจับแบบนี้ การงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ การงานของคนเกิดวันเสาร์แต่ขอให้ทำใจแล้วเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้ามีโอกาสลองสวดคาถาชินบัญชรดูนะครับของคนเกิด วันเสาร์แล้วจะดีขึ้นครับ มาที่ การเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ได้โมลานะครับ อาจจะไม่ค่อยดีระวังการโดนหลอกโดนโกงนะครับ มีสตินิดนึงแล้วจะดีขึ้นครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ถือว่า หวานแหววดีมากครับก็จบของคนเกิดวันเสาร์ ก็มาที่วันอาทิตย์นะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นี่ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับ แล้วจะดีขึ้นนะครับ มาที่การเงินของการงานของคนเกิดก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะอาจจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ แต่ขอให้เป็นค่อยไปจะดีขึ้นครับ มาที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ได้ท้าววิรุฬปักษ์ถือว่ายังทรงๆอยู่นะครับ ยังอยู่ระดับ นิ่ง การนิ่งๆอยู่นะครับแต่ขอให้ใจเย็นๆครับ แล้วการเงินจะดีขึ้นนะครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ถือว่า ไปได้ด้วยดีครับ แต่ระวังเรื่อง อบายมุขกับพฤติกรรมอีกนิดนึงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงของคน เกิดทั้ง 7 วันนะครับ ก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ และถ้าใครนะครับ สนใจที่จะดูดวงกับ อาจารย์แบบเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่ายมากกว่านี้ แบบมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์ 082514991 082514991 หรือที่เฟซอาจารย์ครับ อาจารย์จิรพัฒน์จิรกรนะครับ หรือเพจอาจารย์ครับ อาจารย์จิรพัฒน์จิรกรหมอดูที่นี่นะครับ จะมีแบบดูดวง แบบ จัดเต็มชั่วโมงละ 1,000 บาทแบบ กับแบบดูดวงแบบรายคำถามคำถามละ 100 บาทนะครับ แล้วก็ มีการตั้งชื่อมงคลครับ คิดค่าครู500 บาท นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกดู 2 วิชาครับ คือวิชาคัมภีร์มหาเสน่ห์กับวิชาพระวิญญาณ นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์ 082514991 082514991 หรือที่เฟซอาจารย์ครับ อาจารย์จิรพัฒน์จิรกรนะครับ หรือที่เพจอาจารย์ครับ อาจารย์จิรพัฒน์จิรกรหมอดูมินีส่วน ตอนนี้อาจารย์จิรพัฒน์จิรกรหมอดูมินีขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ